จริงๆผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้ามาคลุกคลีแต่ผมก็แอบดูนะ
อืมอืม
แอบดูแอบตามครูมณีไปไปดู ในที่สุดพอมาอยู่ที่นี่ปั๊บ ผมก็อุทิศรถเลยคันหนึ่ง
อืม
ต่อหลังคงหลังคาไปไหนสบายเลยครับสบายเลย เป็น เดี๋ยวนี้เขาว่าเป็นรถโรงเรียนแล้วแม้แต่คุณพัฒน์ คุณพัฒน์บอกว่าอ้าว จะเอาลูกมา
หรือว่ารักชอบ
อ่า ให้ไปรถผมแล้วผมก็บอกนี่โรงเรียนห้วยมาลอยนี่แหละ <laughs> มีรถไว้คันหนึ่งเขามาขอซื้อผมผมยังไม่ขายเลยครับผมจะเก็บเอาไว้เงี้ยเอาไว้เพื่อมีกิจกรรมอย่างเนี้ยเห็นด้วยครับอีกส่วนหนึ่งผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งในเรื่องของกิจกรรมเนี่ย
อืมอืม
นะ ก็อย่างที่ครูมนูญว่านะควรจะเอาตั้งแต่ เด็กเล็กๆไปเลยนะ ไอ้กิจกรรมของเด็กเด็กเล็กๆหน่อยก็คือให้มันเบาๆสักนิดไปดำนามันคงไม่ได้ใช่ไหมเราก็ควรที่จะจัดกิจกรรมเป็นอะไรเป็นการสร้างสรรค์ในเรื่องของ ทักษะสมองในเรื่องของการปั้นกันเป็นพวกนี้ไปดีกว่านะส่วนเด็กโตก็ขยับไปอีกรูปแบบหนึ่งนะขอเสริมในเรื่องของกิจกรรมควรจะเอามาเอามารวมกันสักหน่อยอย่างเช่นที่
คนเดียวอ่ะ แค่คนเดียวกูยังเที่ยงปากซอยแล้วเขามาไม่ใช้กูอ่ะกูไม่เที่ยงกันตลาด
อบตเตียงพูด ผอ.มีชัยพูดเมื่อกี้ในเรื่องของการอะไรนะหุงหาอาหารนั่นนะ ผมเห็นดีด้วยครับเอาวันหนึ่งวันใดเลยก็ได้หาวันเวลาที่เหมาะสมจัดเป็นฐานเอาในโรงเรียนก็ได้หรือว่าที่วัดก็ได้เป็นฐานเอาฐานนี้นะประกอบอาหารในเรื่องของการ หุงข้าวหุงข้าวแบบอะไรนะแบบแบบแบบอ่าแบบที่มันมีนำข้าวนะ
เช็ดน้ำ
ตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ลืมไปแล้ว
ไม่
อ่าส่วนอีกฐานหนึ่งก็อ่าในเรื่องของ การ การทำกับข้าวทอดไข่อะไรอย่างเงี้ย
ทอดไข่
ง่ายๆสำหรับเด็กๆอ่ะ เป็นหลายๆกิจกรรมหน่อยแบ่งเป็นฐานเป็นฐานเป็นเวลาไปปึ๊บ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 เปลี่ยนไป เห็นดีด้วยครับขอบคุณครับ